ดีครับพ่อพ่อแม่ FC สาวน้อยเพชรบ้านแพงครับ FC บอสโจ FC ลาหน่อยนี้ครับ ในเช้านี้ครับ วันที่ ยี่สิบสี่ กันยายนนะครับ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด อ่านะครับ ผมมาหอดจอดถึงที่ทำงานนะครับ ช่วงเช้านี้ ก็เลยจอดลานจอดรถข้างหน้าแล้วครับ ก็เลยทักทายพ่อพ่อแม่ FC นะครับ ก่อนที่ขึ้นที่ทำงานเนาะก็เช้านี้อากาศก็ปลอดโปร่งครับ ปลอดฝนนะครับ ก็ครึมๆอยู่แต่เมื่อคืนสาวน้อยเขาก็ได้เล่นสอดแจ้งจังปังเป็นจังไดครับภายได้เบิ่งแหน่นะครับเม่นมาคุยกันได้นะครับอ้าวตอนนี้ก็โอ้ลือแล้วครับ นี่ โดมที่อยู่หน้าที่ว่าการโดมที่ไว้ให้คนนั่งเมืองเด้อโดมคอนเสิร์ตนะครับมองตำนานนี่แหละโดมโดมแห่งตำนาน โดมดอกไม้มาแสดงแสนสถานรื้อแล้วนะครับ งานแข่งเรือ เดี๋ยวสิลงไปเพิ่นเปิดเพลงครับว่าไม่อย่างก็เลยได้นั่งคุยในรถก่อนครับซุ่มคนพนักงานเพิ่นเปิดเพลงบึ้ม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 ยานมันติดลิขสิทธิ์โอ้เพลงดังยานติดลิขสิทธิ์เห็นพอชิตะไลฟ์สดวังเห็นเบิ่งคลิปเก่าแล้วไลฟ์สดวันมื้อสองมื้อบ่ครับเพิ่นก็เออบอกถึงอาการเพิ่นเมื่อคืนก็โทรหาเพิ่นอยู่ก็ให้ยาฆ่าเชื้ออีกประมาณจักสามมื้อพุ่นละครับก็ไข้ก็ลดลงรื้อแล้วนะครับรื้อแล้วนี่แหละครับโซนคอนเสิร์ตโดมคอนเสิร์ตที่ได้จัดงานสี่มื้อหม่องเกิดเหตุก็อยู่นี่แหละครับ ของแสนสถานของดอกเหมยเลยเป็นไวรัลเลย ส่วนงานสาวน้อยเฮานะครับ ก็มี FC พ่อพ่อแม่เม่นถามอยู่ว่าเพิ่นเฮ็ดจั่งใดหมอลำกรณีที่หมอลำเล่นบ่อ่าช้ากว่าสัญญาเพิ่นปรับเพิ่นหยังกันบ่นะครับ น่าจะอยู่ในช่วงคุยเจรจากันอยู่นะครับ ทางวงกับทางออร์แกไนก็งานนี้เป็นของออร์แกไนนะครับออร์แกไนเพิ่นรับในส่วน การพื้นที่จัดงาน ลงคอนเสิร์ตลงหมอร้องหมอลำนะครับ บางคนก็ อาจจะไปเข้าใจว่าเป็นหน่วยงานของราชการ เป็นเทศบาลอำเภอว่าจ้าง มาไม่ใช่นะครับ organize organize ไป ดีลกันมา ทาง organize กับวงก็ คงจะต้องคุยกันนะครับ เอา บรรยากาศช่วงเช้าๆเพิ่นกำลังเก็บว่าที่เขาไปถ่าย อันนี้อยู่ครับเสียงเพลงเพิ่นเปิดดังโพด อ่าเดี๋ยวจะว่าจะติดลิขสิทธิ์อีก ที่ว่าการอำเภอกำมะลาไสย อ้าวสวัสดีครับ เอาไปอะไรเหมียว โอ้ยลุงอยากกินอัน แก้วเดียวมาส่งได้บ่ฮึบ่
แก้วเดียวคิดค่าส่งยี่สิบบาท ลุงก็หาหมูตัว
โอ้ เอาเดี๋ยวลุงโทรไลน์ไปเด้อ ไลน์นี่อยู่แม่นบ่
ไล่เดี๋ยวใส่ไล่เก่านะบอ
ลุงทักไปอยู่เด้
เมียวใส่ไล่ใหม่เหรอเด้ลุง จะอีหยังเดี๋ยวลุงโทรไป สาขาก็ได้เดี๋ยวออกหน้าออกมาส่ง
ก็โอเคโอเคเดี๋ยวบอกครับเดี๋ยวหา
บ่ได้มาเบิ่งสาวหน่อยเลย
บ่ สาวน้อยก็ จังมาเบิ่งอีกปีหน้า มาเบิ่งบ่นี่
บ่บ่ได้มา
โอ้ อันนี้ เอฟ ซี เด้อครับนี่ เอฟ ซี สาวน้อยเฮาเด้อนี่
บ่ได้มาเลย
แต่ใคร
ย้านตีกัน
เพิ่นเออตีช่วงท้ายครับตอนเลิกตีสอง
ตีอยู่บ่สาวน้อย
ตีคือกัน
อ๋อคือว่าเวทีห้าทุ่มยังบ่ทันแล้ว
ห้าทุ่มก็แม่นก็คือมันมีเหตุเฮาช้านั่นล่ะครับแต่ก็ ก็ตอนแรกก็ว่าสิขอให้เล่นต่ออยู่เพิ่นเพราะว่าเนื่องจากเราเพิ่นขออนุญาตให้ฮอดตีสองเนาะ
ค่ะ
ก็เลยได้เล่นส่ำนั้นน่ะ
แล้วบัดนี้เล่นห้าทุ่มฮอดจัก
ฮอดแล้วก็ต้องเลิกส่ำสัญญาเลิกล่ะครับตีสองเลตก็บ่ได้
อ๋อ เล่นแค่สามชั่วโมง
มันบ่คือถ้าถ้างานบุญนำบ้านเราเนาะบุญกฐินบุญบวชมันสอดแจ้งพู้นล่ะ
ค่ะมันก็ได้
เราสิย่างลงไปถ่ายอั่นเพิ่นรื้ออั่นโดมหม้องเกิดเหตุ เป็นใดดังครับบ่ดอกไม้มื้อบ้านเรา
โอ
ดังดอก้ไม้ดัง
ฮะท่านผู้ช่วย
คักอยู่ครับคักอยู่
เนาะ
ครับ
กระไสคนก็รู้จักตื่มอีกล่ะ
แม่นแม่นบ้านนี้ซุ่มซุ่มนักเลงเป็นคนแถวเฮาอยู่บ่
เอ้าคุ้มกำนันกักไหม
โอ้
ไอ้อยู่หน้าวัดแพงศรีไหม
ได้เนาะ
ครับ
แก้เสื้อ
อัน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 ผู้เขียนคิว
สู้คัก
อ่าคิวยักษ์ว่าถูกมัดน่ะนั่นล่ะครับ ซุมก่อเหตุกับบ้านเราเบิดล่ะ แม่ติดต่ออะไรครับ
ไม่เห็นบัตรไม่จ้ะ
บัตรเอาบัตรชื่อเลยครับแม่
เอาบัตรคิวบ่จ้ะ
บัตรหมดอายุบ่ครับ
จ้า มาเฮ็ดบัตรอายุ
ไปเอาบัตรเก่ายื่นเลยครับ นี่ครับ เดือนช่วงเดือนกุมภาก็สิงานพระธาตุเฮา งานมาฆะกุมภาเอ้ยมีนาครับมาฆะปีนี้ตรงกับ ตรงกับเดือนมีนา แล้วที่นี่มาฆะเฮาแล้วสิบหกมีนา สิบเก้ามีนาเป็นสาวน้อยตอนแรกว่าสิดันให้ตรงกับ
สาวน้อยอยู่ไส
อยู่อั่น หน้าอบตหน้าอบตไอ้
ฮะ ตกใจเลยว่างานประกาศเอเดแดงเลย
ไม่ใช่ไม่ใช่ตอนแรกผมว่า
งานอะไรหรอ
คุยกับเป็นงานวัดดงมะไฟ
ป้าคือสิอลังการ
ตอนแรกเนี่ยคุยกับ
คือสิได้เบิ่งหมอลำ
คุยกับเจ้าเอา
เรายังได้เรียนโดน
คุยกับเจ้าอาวาส ว่า
ดมหัวไฟ
เราขยับให้มา ทันกับวันมาฆะเราวันสุดท้ายไหมตอนแรกอยากได้อยากได้มือมือมือสุดท้ายของเขามันวันที่สิบหกเด้
การได้มาท่วมกันบ่พอดี
บัดนี้บ่โทรมันบ่โทรว่าคิวสาวน้อยบ่ว่างเลยได้คิววันที่สิบเก้า
ได้ พี่ก็บ่ได้มาเบิ่งมาแล้วบัดนี้เพิ่นตั้งเวทีนั่นแล้วเลยได้เมีย
แม่นอยู่
อืม
ทั้งบ่สำบายมาบ่ได้
เอาเสียดายครับว่า
คนว่าหลายอยู่มา
แต่ว่าแปลกบัดนี้ไปเบิ่งคลิปเต็มเอเล่อยู่บัดนี้
ห้าทุ่มบ่ทันแล้วอยู่เขาเจ้าก็เมื่อส่วนหนึ่ง
จะมาแต่ยามใดพี่น้องมาย่างก็บ่มีคนในตอนสองทุ่มน่ะบ่มีคน
สองทุ่มไม่มีนะครับ
พี่มาดูดู
มาสามทุ่มครึ่งกับสี่ทุ่มคนแน่นฮอดพี่ครับ
เอาหูเวลาเข้ามาก่อนเวลานี้ได้กลับ นะบัดนี้ไฟมันมีปัญหาเด้ไฟทางซ้ายมันบ่ติดแม่น้องตองตรงไอ้ ของไอ้ไฟมีปัญหาติดต่อบ่ได้
ไฟไฟจัดงาน
อ่าไฟจัดงานกับไฟอันนี้เวทีมีปัญหาอิหยังกันนี่ล่ะบ่พี่ก็เลยกลับเลยพี่ฮ้อนเมียก่อนว่าสิมาเบิ่ง
ครับ
อันแดนเซอร์แดนโชว์จักหน่อยว่าซั่น
อันพี่น้องผู้ใหญ่บ้านกำนันเฮามาถ่าเบิ่งผมใส่ชุดเพชรขึ้นเวที
ไปใส่บ่ฮู้นั่น
บ่แล้วผมตัวเพิ่นมาเนาะว่าซั่น
ไปใส่บ่ฮู้สิมาหาผม
หัวหน้าหัวหน้าสิใส่ยามใดซุม เอฟ ซี ผมว่าไปท่าทราบลาบอยู่นี่
แต่ว่าพี่ยังก่อนพี่ออฟเนาะพี่ออฟน่าจะไม่ใส่ยาวๆหรอกก็คือ เอาเป็นแบบ
สวัสดีครับน้อมได้ยัง
ชุดแหมชุดเพชรเพิ่นแหมคือว่าเอาแบบใส่ผู้ใส่เผอไปใส่ซะเอาผ้าออกแน่มันเที่ยงไงว่าบ่รอพ่อบัดใดช่วยปรับปรุงให้หน่อยใช่หรือว่าชุดยังไม่พร้อมเนี่ย
ครับเดี๋ยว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 
หรือใส่ชุดคนอื่นอยู่ดูท่าแล้วเนี่ย
เดี๋ยวออฟจะปรับปรุงนะครับเพราะว่านี่นี่นี่คือออฟ
นะ
คะ
แฟนคลับ
แม่ให้ยัง
ลูกขอทำสำเนาอันใบมรณบัตรของคุณพ่อนะ
แฟนคลับดูแล้วไม่หล่อด้วย ยังไม่เสร็จเหรอจ๊ะ
สวัสดีครับ
เป็นไงยังไม่มา
เมื่อแข่งเรือเอ้ยเมื่อสอนหน่อยมาเพิ่นทักผม ว่าผมเป็นออฟสุรพล
อ๋อ ออฟนี่แหละ
พี่พี่น้องหันเพิ่นนั่งเบิ่ง คลิปช็อตของออฟใส่ชุดล่ำไหมครับเมื่อเปิดวง ผมก็เลยย่างผ่านเมื่อผมใส่ใส่เสื้อทีมงาน อ๋อนี่เด้นี่เด้เล่าผู้อยู่ในนี่ว่าซั่นแม่นผู้นี้บ่ผมก็เลยว่าโอ้เบิ่งอ๋อแม่นครับแม่นครับนี่นะครับออฟสุรพลโอ้เจ้าละผู้ดีเลยขึ้นในนี่เนาะว่าซั่นเพิ่นว่าถ้าแต่งขึ้นอ่าตัวไปเลยผม ผมเลยว่าเหมือนแรงเบิ่งผมเด้อซั่นดอกออฟสุรพลเด้อซั่นดอก
เกิดได้เลยสิ
แจ้งเกิดติดต่อหยังครับ ทหารบ่ฟังนั่นครับ
มาเจอ
ติดต่ออะไรครับ
มาส่งงาน
เอาครับ ถ้า เบิ่ง บรรยากาศในการรื้อโดมหน้างานก็เลยเว้ากันเรื่องย้อนกลับไปเรื่อง เหตุเกิดในงานนะครับว่าเกิดหยังขึ้นแหน่ ก็ธรรมดานะครับในพื้นที่งานแล้วงานหยังเพิ่นก็คุยกัน พอดีผู้ใหญ่บ้านผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านเพิ่นมาเข้าเวรเพิ่นก็เลยเว้า บรรยากาศให้ฟังนะครับช่วงงาน เอาคลิปนี้ฝากพี่น้องไว้ส่ำนี้นะครับขอบคุณที่เข้ามาติดตามรับชมทางช่องสอหนุ่มทะเบียน เจ วัน Official ครับเจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ